สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ ZAAB TODAY นะคะ
ต้อนรับคุณผู้ชมครับ ใช่แล้วครับ
ทุกวันอังคารทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบนี้นะคะ เวลาบ่าย2โมงนะคะ ทางช่อง 9 กด 30นั่นเองวันนี้อยู่กับเกมจิรายุและเต๋อรัตนันค่ะ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับผมวันนี้รายการเราก็มีข่าวมาเล่าให้ฟังแบบครบรสเช่นเคยนะฮะแล้วก็ทักทายคุณผู้ชมที่ชมผ่าน Facebook Live ของเรานะฮะใน MCOT รวมไปถึงทาง TikTok ด้วยนะครับผม ZAAB Today นะฮะมีอะไรก็เมนเข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะวันนี้มีทั้งข่าวดังข่าวเด็ดข่าวกระแสเราจัดมาแบบเต็มๆเลย
ค่ะ ถูกต้อง
เรื่องแรกพี่
เอายังไงดี
ไม่พูดถึงไม่ได้เลยจริงๆเป็นประเด็นฮอตมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะที่น้องลิซ่าโอ้โหศิลปินเกาหลีสัญชาติไทยของเราแต่ว่าตอนนี้น่าจะเป็นศิลปินไทยเต็มตัวละนะฮะเจ้าของค่ายลาวนะฮะใต้สังกัด
โอ้โหรู้เลย ค่ะ ถูกต้อง นะ
RCA เมื่อวานนี้เขาปล่อย teaser ออกมาก็เป็นที่ฮือฮากันแล้วก็บอกว่า 7 โมงเช้าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยมิวสิกวิดีโอแต่หลังจากปล่อยมิวสิกวิดีโอไปโอ้โห
ค่ะ ยอดวิว
ผมว่าเมื่อคืนนี้มีคนไม่ได้หลับ
เพราะรอดู MV
เพราะรอดู MV เพลง Rockstar ของน้องลิซ่านะครับผมซึ่งตอนนี้ดังกระฉ่อนไปทั่วโลกแล้วนะฮะ
สุดยอด ค่ะ
ที่เมื่อวานนี้ปล่อย teaser มาเนี่ยจะเป็นภาพนี้เลยเป็นภาพที่น้องลิซ่าไปถ่ายที่เยาวราชนะฮะถ่ายกัน3วัน3คืนต้องใช้คำว่า3คืนสิเพราะใช้เวลาช่วงถ่ายเนี่ยช่วงประมาณตี 2ถึงตี 5นะฮะ
ค่ะ
แค่ฉากนี้ฉากเดียวก็ใช้เวลา3วันแล้วนะฮะ
โอ้โห
ซึ่งว่าเช้านี้ MV เนี่ยถูกปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ่ายทำในไทยไป 90% ครับหนึ่งในนั้นคือถนนเยาวราชแน่นอนเป็นแหล่งธุรกิจนะฮะเป็นแหล่งย่านการค้าทั้งกลางวันช่วงกลางคืนก็เป็นแหล่งสตรีทฟู้ดชื่อดังระดับโลกของเราเชื่อว่าตอนนี้โอ้โหเซเลบเนี่ยหลายคนเริ่มลงภาพเดียวกับลิซ่าจุดเดียวกันกับลิซ่าตัดต่อเอารูปตัวเองลงแต่ว่าหลังจากนี้ไปผมว่าเดี๋ยวเยาวราชแตก
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
อีกหนึ่งจุดที่เขาไปถ่ายทำกันนะฮะก็คือโรงหนังออสการ์เก่าอันนี้คนรุ่นผมอาจจะพอทันนะฮะเพชรบุรี 39 นี่ก็คือหลายที่มากๆนะฮะก็คือถ่ายทำอยู่ในประเทศไทยรวมไปถึง นักแสดงนักเต้นอินฟลูเอนเซอร์ที่โผล่เข้ามานะฮะก็เป็นคนไทยเกือบ 90% เลย
โอ้โห
แล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็น LGBTQ ด้วยหลายคนเหมือนกันเพราะว่าเดือนนี้ Pride Month นะฮะอย่างที่ทุกคนรู้เราก็เฉลิมฉลองความเป็น LGBTQ นี่อันนี้อย่างที่บอกเป็นอินฟลูเอนเซอร์จากฝั่งไทยนะฮะที่เป็น LGBTQ ด้วยก็น่ารักมากๆเลยนะครับผม casting เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นคนไทยเกือบ
ค่ะ
100% นะฮะ MV ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเห็นลิซ่านะฮะยึดเมืองกรุงเทพไปเลยละกันนี่นะฮะพร้อมกับเรื่องราวของวัฒนธรรมไทย วิถีขนบแบบไทยๆนะฮะแต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันนะว่ามันมีความเป็น cyberpunk นะฮะ cyberpunk เนี่ยจริงๆมันจะบอกว่าแหมถ้าอธิบายนี่ค่อนข้างยาวนิดนึงแล้วกันเอาเป็นว่ามันเป็นสไตล์หนึ่งแล้วกันนะฮะแต่ว่าที่สำคัญสิ่งที่จะได้เห็นน่ะมันก็คือซอฟต์พาวเวอร์แหละถึงความเป็นไทยด้วยความที่
ค่ะ ค่ะ
location หลักๆเอง รวมไปถึงอินฟลูเอนเซอร์แดนเซอร์เองเนี่ย 90% เนี่ยก็คือคนไทย แล้วตั้งแต่ 7 โมงเช้ามาจนถึงตอนนี้บ่าย 2:17 นาทียอดวิวฟาดไปแล้ว 12 ล้านวิวครับคุณผู้ชม
นี่ไงต้องปรบมือ
โอ้โห ขอปรบมือดังๆ
ถูกต้อง
โอ้โห สุดยอดจริงๆ นี่ถือว่าเป็นความภูมิใจ
ค่ะ มาก
ของคนไทยจริงๆ
นะคะ คือภูมิใจในตัวของลิซ่าแล้วเนี่ยยังภูมิใจที่น้องลิซ่าเนี่ยจะทำ
ครับผม
MV ตัวแรกที่เป็นซิงเกิลเดี่ยวคนครั้งแรกของเธอเองเนี่ยมาถ่ายที่ประเทศไทยด้วย
ใช
และเยาวราชเนี่ยคนเยอะอยู่แล้วคุณผู้ชมเตอรี่และต่อไปเราจะเป็นอย่างไงล่ะเนี่ย
่ คราวนี้ เยาวราชแตกครับ
เยาวราชแตกนะคะ
แต่อันนี้เตือนไว้ก่อนนะว่าถ้าไปช่วงตี 2ถึงตี 3เนี่ยไม่ได้ภาพแบบนี้นะเพราะว่าอันนี้เขาไปขอถ่าย
<laughs> ไม่ได้
MV เขาต้องขอถ่ายเปิดไฟเนียออนคือมี location เขาเตรียมไว้แล้ว
ใช่ค่ะ
ถ้าไปจริงๆเนี่ยคือรู้สึกว่าป้ายเนี่ยเขาจะปิดกันตั้งแต่ 5 ทุ่มเที่ยงคืนก็จะไม่ได้ภาพประมาณนี้หรอก
นะคะแล้วก็ทีมงานคือนอกจากแดนเซอร์นอกจากอินฟลูเอนเซอร์ที่อยู่ใน
นะฮะ
MV แล้วเนี่ยทีมงานอย่าง costume นะคะหรือว่ามอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆที่อยู่ใน
ครับผม
MV เนี่ยบางส่วนก็เป็นทีมงานของคนไทยด้วย
ใช
แล้วมีเพื่อนของเพื่อนนะคะที่เขาได้ร่วมงาน
่ ครับ
MV นี้ที่เป็นคนไทยเขาบอกว่าคือมีสื่อจะไปขอสัมภาษณ์ปรากฏว่าให้สัมภาษณ์ไม่ได้
ครับ อ้าวเหรอ
เนื่องจากว่าต้องมีการเซ็นสัญญาการให้ข้อมูลด้วยถึงแม้ว่า MV จะออกไปแล้วก็ตามนะ
ใช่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 
นะคะแต่ต่อไปนะคะนอกจากเยาวราชแล้ว การแต่งตัวเนาะเครื่องประดับของลิซ่าเห็นไหมที่ไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์เนมไหมเต๋อเห็นหรือเปล่า
เออ
กำไลที่เป็นเหมือนข้ออ้อยอะตอนที่เป็นตัว teaser เหมือนเหล็กข้ออ้อยอะ
ที่เป็นแบบร็อกใช่ไหม
อายอยอ อย่างนั้นเลยสามารถที่จะไปที่สถานที่ก่อสร้างและเอามาทำตามลิซ่าได้ไหม
ครับ ก็อันนี้แล้วแต่
แล้วแต่ความชอบ
ความคิดสร้างสรรค์ <laughs> ของเราว่าเราจะสามารถ adapt ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวรอได้นี่ไง
แล้วออกมาเหมือนหรือเปล่า
ตรง ข้างเนี้ยข้างขวาของลิซ่า
นะฮะ แต่ว่าอันนี้ต้อง
สวยงาม
ยินดีกับน้องลิซ่าจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นความภูมิใจนี่เป็นถือว่าเป็นลูกสาวแห่งชาติได้เลย
ค่ะ โอ้ถูกต้อง
คนนี้
น่าภูมิใจมากๆนะคะซอฟต์พาวเวอร์แบบประเทศไทยคือไม่ต้องลงทุนเลยแต่ต้องแบบต้องชื่นชมน้องลิซ่าอย่างยิ่งเลยนะคะเอาล่ะ
ครับ
ขอปรับอารมณ์เล็กน้อยเหมือนไม่กล้าเปลี่ยนข่าวเลยเนี่ย
ทำไมล่ะ
ก็ข่าวนี้มันกำลังมีความสุขเลยทีเดียวนะคะ
อา
มาที่ข่าวนี้
ครับ
เป็นข่าวอุบัติเหตุที่มาพร้อมกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง
ครับ
นะคะเพราะว่าเกิดเหตุนะคะที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะมีรถกระบะคันหนึ่งไปพุ่งชนศาลปู่จันโสมนะคะที่มีอายุกว่า100ปี
อืม
100 ปี
ครับ
นะคะชาวบ้านก็บอกว่าเอ๊ะมีอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าและที่บอกว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าคนแห่ไปดูเลขทะเบียนรถ
อ้าว อา
ก็ใกล้จะถึงแล้วเนาะ
ครับ
นะคะงวดต่างๆใดๆนี้เนี่ยนะคะไปดูภาพเหตุการณ์กันนะคะเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นช่วงกลางดึกนะคะเรียกว่าตีหนึ่งตีสองเลยทีเดียวละค่ะผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยได้ยินเสียงรถเบรกนะคะแล้วก็มีเสียงชนตามมาโครมก็ออกมาดูนี่แหละนะคะปรากฏว่ามีรถกระบะค่ะพุ่งเข้าชนศาลปู่จันโสมแห่งนี้นะคะศาลแห่งนี้เนี่ยนะคะตั้งอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะซึ่งตัวคนขับดูจากคลิปภาพเนี่ยหลายคนบอกว่าบาดเจ็บหนักแน่เลย
อืม
ปรากฏว่าไม่บาดเจ็บบาดเจ็บเล็กน้อย
ครับ
คนที่นั่งมาด้วยก็บาดเจ็บเล็กน้อยไม่สาหัสนะคะแต่พอผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยดูเหมือนคนขับจะยังไม่มีสตินะพยายามจะสตาร์ทรถพยายามจะถอยรถออกมาจากศาลแห่งนี้
ครับครับ
นะคะ สุดท้ายเนี่ยชาวบ้านก็ออกมาก่อนลงมาก่อนนะคะช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัยนะคะก็หลายคนเนี่ยพอเห็นคลิปภาพนี้ในโซเชียลมีเดียค่ะก็มีการไป
อืม
ส่องดูนะคะว่าเลขทะเบียนนะคะของรถกระบะคันนี้เนี่ยเป็นเลขอะไรนะคะก็เอาไปเก็งกันละค่ะเลขอะไรอยากรู้ดีไหมอะ
อืม
บอกไหมพี่เต๋อจะให้บอกไหม
อ้าวถ้าเป็นพี่ก๊อฟก็บอกครับ
บอกได้เลยใช่ไหมคะอ๋อ
บอกได้ครับ
XX XX ก่อนนะ XX เนี่ยปกติก็จะเป็นตัวอักษรนะกอไก่อะไรใดๆเนี่ยนะคะทะเบียนรถกทเนี่ยนะคะ9357
อา
นะคะก็ลองดูนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและการใบ้หวยด้วยตัวเองด้วยนะคะ
ครับผม
มีเรื่องเล่าเหมือนกันนะคะแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่จะทำถนนใหม่ๆเนี่ยเห็นไหมคะจะมีต้นมันปลาเขาเรียกว่าต้นมันปลา
อืมครับ
ซึ่งจะมีแต่ตอละ
อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับอา
อยู่ด้านหลังนะคะ อายุกว่า100 ปีเขาจะทำถนนตอนแรกก็จะตัดต้นมันปลานี้ออกไปเลย
ครับ
นะคะจะได้ทำทางได้อย่างสะดวกแต่ มีข่าวว่าคนงานที่ตัดต้นเนี้ย เสียชีวิต
อืม
นะคะแล้วต่อมา
ครับครับ
นายอำเภอคนที่สั่งตัดไม้ ประสบอุบัติเหตุพร้อมกับภรรยา
โอ้โฮ
เสียชีวิต
โอ้
หลังจากนั้นก็เลยไม่มีใครที่กล้าเข้าไปตัดกล้าเข้าไปแตะ
ครับๆอืม
ต้นมันปลานี้เลยแล้วก็เอาศาลเนี่ยนะคะมาตั้งเพื่อกราบไหว้บูชาแล้วก็เป็นที่ศรัทธา
อืม ครับ
ของคนในชุมชนนี้ล่ะค่ะ
อ๋อ
นะคะบางคนบอกว่าขับรถผ่านมาตอนคืนเนี่ย
ครับ
เห็นมีคนใส่ชุดขาวห่มขาว
ๆอ้อ
ยืนอยู่กลางถนนบางคนบอกว่าขับผ่านมาเนี่ย บางทีมองไม่เห็นศาล
ครับ
คิดว่าเป็นถนนตรงๆไปเลย
อ้าว
ก็เกิดอุบัติเหตุแล้วรถชนมาแล้วก็มีเหมือนกันก่อนหน้านี้นะ
โอ้
นะคะแต่ใดๆแล้วขับรถขับราก็ต้องระมัดระวังนะคะเมาไม่ขับง่วงไม่ขับนะคะเพื่อความปลอดภัยเป็นที่สุดละ
เออๆๆ ครับๆเอ๊ โอ้แต่ว่าจริงๆจะบอกว่าเป็นจุดอันตรายนี่จริงๆก็ไม่น่านะครับเพราะว่าเห็นว่าจริงๆตัวต้นเองต้นไม้เองด้านหลังเองเนี่ยก็มีการติดไฟของถนนเอาไว้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็
ก็อันตรายนะ ค่ะ
จะบอกว่าเป็นจุดอันตรายก็ไม่น่านะครับเพราะตัวศาลก็ใหญ่และที่สำคัญมีไฟที่สอดลงมาบนส่งลงมาบนถนนเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมองเห็นนะ
ค่ะเขาทำเป็นวงเวียนเลย
นอกจากว่าขับมาเร็วมากๆจริงๆ
โดดเด่น นานาเซ
นั่นนะฮะ
นะคะอ่ะ
ถึงได้เกิดอุบัติเหตุได้
ใช่ค่ะ
นะฮะยังไงก็ระมัดระวังด้วยนะครับผมเรื่องราวของอุบัติเหตุอ้าวมาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวครับเรื่องนี้ต้องฟังนะฮะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเราทุกคนถึงแม้ว่าเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์นี้จะไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยก็แล้วแต่เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ปากีสถานครับ
ค่ะ
ที่ตอนนี้กำลังเผชิญกับสภาพอากาศร้อนจัดแบบรุนแรงนะครับในช่วง 6 วันที่ผ่านมามีรายงานผู้เสียชีวิตไปแล้ว
โอ
568 คนนะค้รับที่นครการาจีนะฮะเป็นเมืองใหญ่ที่สุดของปากีสถานมีอุณหภูมิสูงถึง 41 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงองศา 41 เซลเซียสจริงแต่ความรู้สึกนะฮะหรือว่าถ้าใช้ศัพท์แบบเป็นทางการหน่อยก็คือเป็นความร้อนจากผิวสัมผัสเนี่ยมันจะอยู่ที่ 49 องศาเซลเซียสค้รับ
โอ ค่ะ
ส่วนใหญ่ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะเป็นคนไร้บ้านคนที่ทำงานกลางแจ้งแล้วกลุ่มเสี่ยงอย่างผู้สูงอายุนะครับผมสำนักงานกรมอุตุวิทยาปากีสถานรายงานว่าบริเวณแคว้นสินธุเนี่ยนะฮะกำลังเผชิญกับอุณหภูมิที่แตะระดับ 52.2 องศาเซลเซียสแม้ว่าเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ยังไม่ยืนยันว่าสาเหตุของการเสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นจากอุณหภูมิความร้อนนะฮะที่ทะยานสูงขึ้นไปในประเทศเรื่อยๆหรือไม่นะครับแต่ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดเนี่ยทำให้ประชาชนจำนวนมากป่วยแล้วก็ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลประชาชนอีกหลายคนครับก็ไม่สามารถเดินทางไปโรงพยาบาลได้ก็ต้องหาวิธีคลายร้อนกันเอาเองไม่ว่าจะเป็นการลงไปเล่นน้ำดื่มน้ำเยอะๆหาเสื้อผ้าบางๆมาสวมใส่นะครับผมต้องพยายามรับมือกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะในเมืองของการาจีซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าเข้าขั้นวิกฤตนะฮะ ที่สำคัญนอกเหนือจากอากาศที่ร้อนแล้ว เขายังต้องประสบกับปัญหาไฟดับเป็นประจำนะครับ ซึ่งจะต้องทนอยู่กับความร้อนระอุในตัวบ้าน พัดลมทำงานไม่ได้ เครื่องปรับอากาศทำงานไม่ได้ ชาวเมืองการาจีบอกว่าสาเหตุความเสียหายเหล่านี้เนี่ยมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทั่วโลกนะครับ แต่เป็นที่น่าเสียดายที่ทางรัฐบาลเองเนี่ยไม่มีมาตรการในการช่วยเหลือประชาชนเลย ผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศเนี่ยประเมินว่าการาจีจะเจอคลื่นความร้อนเช่นนี้ยาวไปจนถึงสัปดาห์หน้า หลังจากนั้นอุณหภูมิจะค่อยๆลดลง แล้วก็เข้าสู่ฤดูมรสุมนะครับที่จะมาก่อนเวลาทำให้ฝนตกมากถึง60%อันนี้เป็นความแปรปรวนของสภาพอากาศที่เกิดขึ้นที่ปากีสถาน ถามว่าทำไมการาจีถึงมีผู้เสียชีวิตเยอะนะฮะ
อืมค่ะ
เพราะว่าการาจีเองเนี่ยเป็นนครที่มีประชากรมากที่สุดนะครับ แล้วก็ตั้งอยู่ทางใต้ของปากีสถาน ในอดีตเนี่ยก็เคยเป็นเมืองหลวงของปากีสถาน แล้วก็เป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก12 ของโลกนะครับ มีประชากรมากกว่า 20 ล้านคน อันนี้เนี่ยจริงๆผมเพิ่งรู้มาเมื่อไม่กี่วันนี้เอง อันนี้เพราะว่า ใช้แอปแอปหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ไลฟ์แล้วก็พูดคุยกัน
ค่ะ
คือมันจะเป็นการสุ่มแล้วก็พูดคุยแล้วก็จะมีการ challenge กัน แล้วก็ได้ไปเจอคนปากีสถาน
อืม
พูดคุยกับคนปากีสถาน
อ้าว
ก็ถามพูดคุยกันธรรมดาเนี่ยนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างเขาก็บอกว่าตอนนี้บ้านเขาร้อนจัดมากๆเลย
ค่ะ โอ้ โอ้
อากาศเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40 องศาเซลเซียสเราก็บอกว่าวิประเทศไทยอ่ะปีที่ผ่านมาเนี่ยบางพื้นที่ก็มี
ค่ะ
53 องศาเซลเซียสนะแต่ระยะเวลาของเราอาจจะยังน้อยกว่าเขา
อื
ของเขาเนี่ยยาวนานมากกินมาเป็นหลายสัปดาห์แล้วนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่าทำให้มีจำนวนผู้เสียชีวิตมากกว่า
ม ค่ะ อืมๆๆ
500 กว่ารายครับ
ค่ะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะ ประสบกับปัญหาอาการเขาเรียกว่าภาวะ heat stroke นะคะ แล้วก็เสียชีวิตนะคะ แล้วก็ตัวเลขที่มีตัวเลขเพิ่มสูงขึ้นแบบนี้ก็มาเกิดขึ้นในช่วงที่อากาศร้อนๆแบบนี้ในปากีสถานด้วยนะคะ
ใช
คือยั่งรู้สึกว่า ถ้ามีการบอกเหมือนประเทศไทยที่เต๋อบอกอุณหภูมิเคยขึ้นไปสูงถึง50กว่าองศาใช่ไหมคะ
ครับ ในบางพื้นที่
ในบางพื้นที่
ครับผม
แล้วถ้าเกิดมีความชื้น แล้วก็ตัวความร้อนที่เป็นผิวสัมผัสที่บอกมันจะมากกว่าอุณหภูมิอ่ะ
ใช่
มันจะไปถึงเท่าไหร่
นั่นสิครับอ้อ
โอ้โห นะคะนี่แหละหลายๆปัญหานะคะที่ส่งผลกระทบต่อเรื่องของอุณหภูมิโลกที่เปลี่ยนแปลงไปแบบนี้ต้องช่วยกันนะคะรักโลกช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
อืม โอ้โหจริงพี่แล้วเอาจริงๆคำว่าเราจะได้ยินเดี๋ยวนี้เราจะได้ยินคำว่า
อืม
net zero บ่อยใช่ไหมฮะ net zero นี่คือหมายถึงว่า
ค่ะ
อุตสาหกรรมในการผลิตทุกอย่างนะฮะคือต้องการจะปล่อยคาร์บอนให้เป็นศูนย์
ใช่
มันปี 2065 มั้งฮะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ อ
ตอนนี้เราอืยู่
ม
24
ค่ะ
แต่ว่าสภาพการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศในโลกเราตอนนี้เนี่ยมันรวนจน
ถูกต้อ
โอ้โห
งนะคะภาวะโลกเดือดเขาเรียกกันแบบนี้แล้วนะคะ
ไม่ใช่โลกร้อนแล้วโลกเดือดแล้ว
ใช่ภาวะโลกเดือดแล้วนะคะ
โลกเดือดแล้วนะฮะ
ค่ะเอาละมาที่
ครับ
อีกหนึ่งคลิปนะคะคลิปนี้เป็นปัญหาที่เกิดจากเพื่อนบ้านอีกแล้วล่ะค่ะ
นี่ อ้าวแซ่บทูเดย์ของเรานี่ก็เป็น
นะคะ เนาะ
อีกหนึ่งประเด็นที่แนะนำบ่อย
เรา
นำเสนอกันบ่อยฮะเรื่องของเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านดีเป็นสีแก่ตัวเจอเพื่อนบ้านที่ไม่ดี
ตึงๆนะคะก็
ครับผม ก็จะหนักใจหน่อย
ใช่ค่ะนะคะทำให้เวลาเล่าข่าวทีไรนี่ต้องกลับไปดูนะคะว่าเอ๊ะตัวเองทำพฤติกรรมที่ดีหรือยังจะโดนเพื่อนบ้านแบบเอ๊ะไปฟ้องตำรวจอะไรหรือเปล่า
ครับผม
แต่คราวนี้เนี่ยที่จังหวัดกระบี่ค่ะหนุ่มคนหนึ่งนะคะเขาอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะก็มีเพื่อนตรงข้ามบ้านของเขาเลยคือภาพเนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมนะคะก็ได้บันทึกภาพชายคนหนึ่งเดินถอดเสื้อมาเลยนะคะเดินถอดเสื้อเข้ามา
ครับ ครับ
ในขณะที่เขาเองเนี่ยกำลังจะออกไปทำงานกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปทำงานเลยนะคะชายดังกล่าวนี้เนี่ยเดินเข้ามาถึงปุ๊บกระชากรถ
ครับ
แล้วก็ถามว่า
ครับ
เห็นใครผ่านมาแถวบ้านฉันหรือเปล่า มันมาทำอะไรเนี่ยกลางค่ำกลางคืนก็เห็นว่ายังไม่นอนช่วยดูหรือเปล่าว่าบ้านเนี้ยมีใครมาเดินผ่านบ้านฉันหรือเปล่า อ้าวอันนี้ก็ตกใจสิทีนี้ไม่รู้เรื่อง
ครับครับ
แล้วก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายนะคะก็เลยถอย ล่นกลับไปเข้าบ้านไปเหมือนเดิม
ครับ
นะคะซึ่งชายคนนี้เดี๋ยวไปดูกันนะคะจากภาพในคลิปนี่แหละค่ะเขาบอกนะคะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นมาประมาณ3 อาทิตย์แล้วนี่ล่ะ
นี่
นี่ไง
นี่ที่เดินเข้ามา
อาจจะยังฟังไม่ถนัดเนี่ยนะคะคือบางคำเป็นคำ
เพราะว่าจริงๆเนี่ยเขาไม่น่าจะพูดว่าฉันหรอก
ถูก นะ
เห็นใครเข้ามาบ้านฉันไหม
<laughs> น่ารักไหมน่ารักนะ
อันนั้นเราพูดให้มันน่ารักหน่อยแต่จริงๆถ้าฟังจากคลิปเนี่ยจะเห็นว่าเราดูดเสียงไปเยอะมากเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้คำว่าฉัน
อันนั้นน่ารักนะ ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง แล้วก็เรียก ชายคนนี้ที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยไม่ได้เรียกว่าคุณด้วย
ครับ
นะคะก็เขาก็พูดประมาณนี้แหละนะคะบอกว่าเนี่ย รู้หรือเปล่านะคะว่าใครเนี่ยมาแถวหน้าบ้านเพราะว่าต้นไม้หน้าบ้านเนี่ยพังไปหมดแล้ว
ครับครับ
ตัวของคุณเนี่ยนั่งอยู่ดึกๆเนี่ย เคยเห็นบ้างไหม เนี่ยมาถามแบบนี้จะไปทำงานตอนเช้าสภาพเป็นไงคะ
ไม่กล้าเลย
ถอยล้นกลับดีกว่านะคะแล้วชายคนดังกล่าวนี้ค่ะก็เลยออกมาโพสต์ในโซเชียลมีเดียนะคะแล้วก็บอกว่าต้องอยู่แบบนี้เนี่ยต่อไปจริงๆหรือหลอนยาแต่ทำอะไรไม่ได้
ถอยรถกลับบ้านเลย ครับ ครับ
สายตรวจเนี่ยนะคะเขาก็เคยมาตรวจแล้ว
ครับ
นะคะเพราะว่ามีเพื่อนบ้านแถวแถวแถวบ้านชายคนนี้ไม่ใช่เจ้าของคลิปนะก็เคยโทรไปแจ้งตำรวจเหมือนกันตำรวจสายตรวจก็แวะมาดูแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เพราะ
ครับ
ยังไม่เกิดเหตุ
อา
ตัวเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะนี่ขี่มอเตอร์ไซค์จะออกจากบ้านไปแล้วเนี่ย
ครับ
มากระชาก ตัวรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้เนี่ยถือว่าเกิดเหตุหรือยัง
นี่ผมว่าเกิดเหตุแล้วนะ
เราต้องให้เกิดเหตุแค่ไหนตำรวจถึงจะจัดการ
อา นี่ถือว่าเป็นการคุกคามแล้วนะครับ
นะคะเขาก็วอนนะคะว่าพาชายหนุ่มคนนี้เนี่ยไปรักษาหน่อยได้ไหมหรือไม่ถ้าเกิดว่าญาติที่พบเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วเนี่ยนะคะ
อา อา ครับ
ช่วยมาดูแลชายคนนี้ด้วยเพื่อความปลอดภัยเพราะไม่รู้ว่าหลอนยาเนี่ยยาเสพติดหรือเปล่า
เออ นะครับ
นะคะโอ้
โอ้
เรียกว่าความปลอดภัยอยู่ที่ไหนนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ละค่ะในจังหวัดกระบี่นั่นเองนะคะ
อืมนะเอาญาติก็ฝากญาติไปดูแลด้วยนะครับผมนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเหตุแบบนี้เนี่ยแล้วทางตำรวจก็คือต้องฝากทั้งทางตำรวจแล้วก็ฝากทั้งทางญาติของชายคนนี้ด้วยนะฮะคือถ้าเป็นอะไรก็พาช่วยรบกวนช่วยพาไปรักษาหน่อยนะฮะเพราะอย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นการคุกคามเพื่อนบ้านแล้ว
ญาติ ใช่ใช่เพราะว่า นะเพราะจริงๆเนี่ย ชายคนดังกล่าวนี้นะคะเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่า เคยเห็นแม่เขาอยู่ด้วยกันเหมือนกันนะ
ครับ
แต่ไปไปมาๆเหมือนแม่ย้ายออกแล้วก็เหลือเขาเนี่ยอยู่ตัวคนเดียว
อืม อ๋อ
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณแม่หรือว่าญาติเห็นแล้วนะคะก็เข้ามาดูแลกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ครับๆอา กลับมารับตัวหน่อยกลับมารับตัวไปรักษาหน่อย
น่ากลัว
นะฮะ
ฮะ
อ้าวมาดูอีกหนึ่งเรื่องฮะเรื่องนี้ก็เป็นกระแสดราม่าเหมือนกันครับเป็นเรื่องราวของการเปิดรับสมัครพนักงานเปิดรับสมัครพนักงานมันเป็นดราม่าได้ยังไงใช่ไหมฮะ
อ้าว ก็ดีสิคะ
เพราะว่ามีงานให้ทำใช่ไหมฮะแต่ว่าเปิด
ถูกต้อง
รับสมัครพนักงานมีป้ายระบุว่าขอรับเฉพาะต่างด้าวไม่รับคนไทยเข้าทำงาน
อ้าวดราม่าจริงๆด้วย
ดราม่าเลยนะฮะเพจนี้ครับ
ค่ะ
Facebook เพจชื่อว่าทัวร์ลงนะฮะเขาเผยเห็นเจ้าของโพสต์ร้านอาหารร้านหนึ่งนะฮะที่รับสมัครคนขายอาหารแล้วก็ระบุว่ารับสมัครคนขายอาหารในห้างเงินเดือนเนี่ย 12,000 เริ่มต้นนะครับแล้วก็จะช่วยค่าห้องพัก 1,000 บาทฟรีค่าอาหาร3มื้อนะฮะขอคนที่พร้อมทำงานขยันซื่อสัตย์พูดไทยอ่านไทยได้พิมพ์ไลน์ตอบได้และที่สะดุดตาสะดุดใจก็คือ ระบุคุณสมบัติเลยว่าไม่รับคนไทยรับต่างชาติเอกสารครบเจอแบบนี้ฮะ
ค่ะ
พี่ไทยของเราโอดสิครับโกรธมองว่าอ้าวอย่างนี้มันกีดกันกันหรือเปล่ากีดกันกันมากเกินไปหรือเปล่านะฮะเพราะว่าลูกค้าในห้างย่านนั้นเนี่ยส่วนมากก็เป็นคนไทยแล้วพอคนไทยเดินมาเห็นเดินเข้าร้านเองเนี่ยนะฮะก็น่าจะเสียความรู้สึกหรือเปล่านะครับผมบางคนมองในแง่ดีเขาก็บอกว่าก็ประกาศชัดๆไปเลยว่าไม่รับคนไทยเพราะว่าถึงเวลาเนี่ยคุณบอกว่ารับสมัครพนักงานแต่ถ้าคนไทยไปสมัครแล้วคุณไม่รับก็เสียเวลาอยู่ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้มองในแง่ดี
นะคะแต่อย่างไรก็ตามก็มีสองเสียงเนาะเพราะว่าถ้าในมุมของนายจ้างเองเนี่ยเขาก็เหมือนกับเป็นการรับสมัครนะคะที่
ว่าอย่างนั้น ครับ อืม
อาจจะมีการระบุเฉพาะเพราะตัวนายจ้างเองก็เคยมีประสบการณ์กับการรับคนงานมาทำที่ร้านอาหารของเขา
ครับ อา ครับ
นะคะอาจจะเรียกว่าดูพฤติกรรมใดๆต่างๆแล้วเนี่ยก็คิดว่าแรงงานต่างด้าวส่วนใหญ่นะอาจจะมีเรื่องนอกจากขยันแล้ว
ครับ อืม
บางคนพูดภาษาอังกฤษได้
อา
บางคนพูดภาษาจีนได้
ครับครับ
ก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคุณ
อ๋อจริงๆๆๆๆครับ
นะคะอย่างเมียนมาอย่างเงี้ยนะเขาก็ มีภาษาอังกฤษติดตัวมาด้วยเหมือนกันนะ
ครับ นะฮะหรือบางร้านเองเนี่ยจริงๆอย่างที่บอกภาษาจีนนี่ก็จำเป็นนะเพราะว่า
นักท่องเที่ยวจีนเยอะ
ใช่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผม
ค่ะ
คือมันก็มีอีกมุมหนึ่งที่เหล่านายจ้างร้านอาหารหลายร้านเนี่ยออกมาบอกนะครับผมว่าสาเหตุที่อยากจะเลือกชาวต่างด้าวเข้ามาทำงานมากกว่าเนี่ยเป็นเพราะว่างานร้านอาหารเนี่ยเป็นงานหนักนะฮะแม้ว่าจะกำหนดคุณสมบัติเอาไว้แล้วเนี่ยนะครับผมแต่บอกว่าเวลาทำงานจะต้องทำอะไรบ้างเจออะไรบ้างพอเวลาคนไทยเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าคนไทยจะรับปากเอาไว้ก่อนว่าจะทำแต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะมี เหตุผลเหมือนไม่มา
อืม
ขอลาบ้างแล้วลามีลามาสายบ้างครบหมดนะฮะอยากหยุดก็หยุดอยากลาก็ลาฝนตกก็ไม่มาทำงานเมาก็ไม่มาทำงานทะเลาะกับเมียก็ไม่มาทำงานสงกรานต์ก็ขอหยุดเพิ่มใครได้วันหยุดไหนอยากหยุดตามอยากหยุดหยุดหมดธุระทางบ้านเยอะแยะเต็มไปหมดชอบเบิกเงินก่อนงานยากก็บ่นงานเยอะก็บ่นงานน้อยก็บ่นอันนี้นายจ้างเขาบอกมาอันนี้เป็นมุมของนายจ้าง
ค่ะ อืม ถูกต้อง
นะฮะ
นะคะอ่ะมุมของอีกด้านหนึ่งที่มองว่ากีดกันหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งนะคะของความคิดเห็นซึ่งงานสำหรับคนไทยจริงๆเนี่ยเขาก็มีงานสงวนงานเฉพาะ
อืม ครับ
ให้กับคนไทยหลายๆงานเลยนะอย่างเรื่องของงานที่เกี่ยวกับช่างทำผม
ครับ
อันนี้ก็สงวนให้คนไทยทำต่างชาติต่างด้าวทำไม่ได้
อืม ครับครับ
นะคะหลายๆงานเนี่ยก็มีห้ามอยู่นะคะ
อา นะฮะอะแต่ว่าข่าวนี้ก็ไม่อยากให้เป็นดราม่านะครับผมคือจริงๆแล้วก็คือมันเป็นความต้องการ
อ่ะ ถูกต้อง ค่ะ
ของเจ้าของร้านอาหารนะฮะที่เขามีมุมสะท้อนออกมามีประสบการณ์ของเขาออกมาจากการทำร้านอาหารมาหลายปีที่เขาเจอแบบนี้เขาก็เลยประกาศรับสมัครเฉพาะชาวต่างด้าวเป็นอย่างนั้นไป
ถูกต้อง นะคะ
นะฮะ
เพื่อความชัดเจนเนาะ
ครับ
อ่ะมาปิดท้ายเบรกนี้นะคะที่ข่าวนี้ค่ะคือถ้าเกิดว่าบอกว่า งูเหลือมออกไข่งูเหลือมออกลูกเนี่ยปกติไหม
ครับ
ก็ไม่แปลกเนาะ
ไม่แปลกฮะแต่ที่แปลกมากคือรายการเราพูดถึงงูบ่อยมาก
ไม่แปลกไม่แปลก <laughs> ไม่มี
<laughs> รายการเราจะเป็นรายการที่มีเจองูบ่อยมาก
แถวนี้ มีใครชอบงูเป็นพิเศษหรือเปล่า
เออ
นะคะแต่งูนี้เนี่ยนะคะที่มีความแปลกก็คือนอกจากจะออกลูกออกไข่มาแล้วคุณผู้ชมคะความแปลกอยู่ที่
ครับ
เขาไม่เคยผสมพันธุ์มาก่อน
อ้าว
อันนี้แปลกหนึ่งแล้วนะ
อา
แปลกสองงูตัวนี้เป็นเพศผู้
อ้าวเหรอครับ
อ๋อแล้วนางทำยังไงนางถึงแบบว่าออกไข่ออกลูกมาได้ล่ะ
อ๋อ เป็นเพศผู้ไม่เคยผสมพันธุ์แล้วก็ออกไข่ได้ด้วย
ถูกต้อง
อ้าว
มี14ตัวเลยนะจ๊ะเบบีของนางเนี่ยนะคะไปดูกันค่ะนี่แหละค่ะเป็นเราจะเรียกว่าแม่พันธุ์ก็ไม่ได้นะต้องเรียกว่าพ่อพันธุ์เหรอ
โอ้โฮ พ่อพันธุ์นะครับ
พ่อพันธุ์นะเพราะเขาเป็นตัวเพศผู้นะคะข่าวนี้เกิดขึ้นในต่างประเทศค่ะเป็นงูเหลือมพันธุ์บราซิลหายากนะคะขนาดยาวกว่า 1.8 เมตรเลยทีเดียวนะคะซึ่ง ตัวของงูเหลือมตัวเนี้ยชื่อ เหมือนเป็นแบบสัญชาติบราซิลอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ครับ
ชื่อโรนัลโด
อา
โรนัลโดเป็นผู้ชาย
โรนัลโดอา
แต่ว่าโรนัลโดเนี่ยนังแต่ออกเสียงนะ
อาโรนัลโด
accent นะ มีอายุ 9 ปีแล้วนะคะไม่เคยผสมพันธุ์มาก่อนกลับกลายเป็นว่าออกลูกออกไข่มาแบบนี้14 ตัวเลยจ้า
โอ้โฮ
นี่แหละนะคะมีความคิดเห็นนะคะของนายปีเตอร์ควีนสแลนด์นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์เลื้อยคลานที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษเนี่ยก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่เคยเจอสถานการณ์แปลกแบบนี้มาก่อนนะคะซึ่งในตอนแรกเนี่ยก็ไปตรวจร่างกายมันก็ปกติดีนะคะแต่ว่า ตัวของงูลักษณะแบบนี้ถ้ามีอายุเยอะๆนะคะ 9 ปี
ครับ
10 ปีเป็นต้นไปมีโอกาสถึงแม้ว่าจะเป็นเพศผู้ก็ตาม
ครับ
มีโอกาสแต่น้อยมาก
อา
ที่จะ เหมือนกับฟักไข่มีลูกออกมาแบบนี้
อ๋อออกไข่เองอย่างเงี้ยนะครับ
ถูกถ้าพูดตามวิทยาศาสตร์นี่เขาเรียกว่าเป็นการเกิด parthenogenesis
ครับ
parthenogenesis ลองไป search กันดูก็แล้วกันนะว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะคะทางพันธุกรรมที่ทำให้เกิดลักษณะแบบนี้ขึ้นมาส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
อ๋อ
baby ของเขาเนี่ยนะก็หน้าตาคล้ายกับพ่อเขานะแต่ว่าตัวลายเอยตัวสีเอยเนี่ยก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปค่ะก็สร้างความฮือฮานะคะให้กับโครงการนี้ค่ะเขามีทั้งคุณครูมีทั้งเด็กๆเนี่ยเข้าไปรับชมนะคะก็เห็นความแปลกของงูเพศผู้ที่ออกไข่ได้จ้า
โอ้อันนี้ก็แปลกดีนะครับอ๋อ
มีลูกจ้า
Parthenogenesis นะครับเป็นรูปแบบธรรมชาติของการสืบพันธุ์โดยไม่อาศัยเพศ
เอาไม่ต้องปฏิสนธิ
โอ้นะฮะโอ้ก็แปลกดีเหมือนกัน
นะคะ ไม่ต้องเอาไปตีเป็นเลขเป็นหวยเนาะ
อ้อเพราะว่า
หรือยังไงดี
อ๋อไม่ต้องตีหรอก
ก็เอา
<laughs> รายการเราบอกแล้วเรามีหลายเลข
โอเค
บอกแล้วแต่ถ้าคุณผู้ชมจะชมรายการ ZAAB TODAY จริงๆเนี่ยก็บอกเลยว่านอกจากฟังข่าวสดข่าวแซ่บข่าวชัวร์ไม่มั่วแล้วเนี่ยนะฮะเตรียมปากกากับกระดาษเอาไว้เพราะทุกข่าวของเราจะมีเลขมาให้
ค่ะ มีเลขตลอดทิ้งเอางงกันไปเลยทีเดียวละ
นะฮะ โอเคพาคุณผู้ชมไปพักกันสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาขยี้ข่าวแซ่บกันต่อครับ
ค่ะ